และตอนนี้ค่ะคุณผู้ชมบุ๊กพาคุณผู้ชมอยู่ที่ร้านชาบูค่ะ ซึ่งจุดเด่นของร้านนี้นะคะนั่นก็คือชาบูบุฟเฟ่ที่ไม่จำกัดเวลาค่ะน่าสนใจกันแล้วใช่ไหมบัวเชื่อว่านะคะ จะต้องถูกใจคอคนรักการกินแน่นอนค่ะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวตามบัวเข้าไปเลยค่ะกับร้านนี้ค่ะชิมิค่ะ และตอนนี้นะคะคุณผู้ชมมานั่งอยู่กับเจ้าของร้านชิมิค่ะ สวัสดีค่ะพี่ปุ๋ม
สวัสดีค่ะ ค่ะ ชื่อปุ๋มนะคะ เจ้าของร้านชิมิค่ะ ชื่อจริงชื่อชาดินีค่ะ
ค่ะ ขอถามกันเลยทำไมถึงตั้งชื่อว่าชิมิอะคะ
ก็ อันนี้เป็นชื่อที่ลูกๆช่วยกันตั้งอะค่ะค่ะ
อ่าค่ะ
เปิดมา5 ปีแล้วค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะ
feedback ดีไหมเอ่ย
ค่ะใช้ได้ค่ะเพราะว่ากลุ่มวัยรุ่นจะชอบค่ะ
สไตล์อาหารที่นี่เป็นยังไงบ้างอะคะพี่ปุ๋ม
ก็เป็นแบบว่าเป็นแบบบุฟเฟ่ต์ค่ะแล้วก็เหมือนกับเราที่เราเด่นที่สุดก็คือเราไม่ได้จับเวลา
อืม
ค่ะเป็นบุฟเฟ่ต์แบบไม่จับเวลา
ก็คือเข้ามาสามารถที่จะสั่งแล้วก็กินได้เรื่อยๆ
ใช่ค่ะค่ะถ้าเป็นที่อื่นเขาก็จะมีเวลากำหนดไว้ใช่ไหมคะค่ะก็จะมีทั้งหมูทั้งเนื้อตอนหลังเราเพิ่มเป็นทะเลขึ้นมากับซาซิมิค่ะ
อืม ใช่ อืม น่ากินมากอย่างนี้ก็คือสไตล์ของอาหารร้านนี้ก็จะเป็นลักษณะชาบู
ค่ะ
แล้วก็มีซูชิอาหารญี่ปุ่นด้วย
ค่ะค่ะมีย่างด้วยค่ะ
อืม
เป็นย่างด้วยชาบูด้วยแล้วก็จะมี เป็นพวก ข้าวปั้นใช่ไหมค่ะแล้วก็เป็นซาซิมิค่ะซูชิซาซิมิแล้วก็ที่เด็ดๆก็คือเป็นพิซซ่าญี่ปุ่นค่ะที่คนมาต้องสั่งค่ะ
อืม น่ากินมาก น่ากินมากอย่างนี้คือสามารถคือเลือกได้เลยว่าอยากจะเป็นหม้อชาบูก็ได้หรือจะเป็นปิ้งย่างก็ได้
ค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะก็ราคาก็เพิ่มมา50 บาทสมมุติว่า
อืม
ถ้าชาบู299นะตอนนี้นะคะย่างก็ 349ค่ะ
ค่ะ อา
ทีนี้มีเซตพิเศษขึ้นมาก็คือตัว2ตัวนี้ก็คือเป็น ทะเลกับซาซิมิถ้าเพิ่มอีก109
อืม
บาทก็สามารถจะสั่งได้ทั้งหมดนี้
อ
บืวกเข้าไปค่ะ
ม คุ้มมากน่ากินมากเลยค่ะอย่างงี้ในกลุ่มคนที่ไม่ทานส่วนใหญ่นี่จะเป็นวัยรุ่นหรือว่าเป็นวัยลักษณะไหนเอ่ย
ใช่ ค่ะ ส่วนใหญ่เป็นวัยรุ่นที่เรียกว่าเป็นพวกที่นักศึกษาแล้วก็เพิ่งเริ่มทำงานใหม่ๆเนี่ยค่ะเป็นพวกเราแบบชิลๆอะค่ะ
อืม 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 อามานั่งชิลๆคนชอบชิลๆอย่างงี้อันนี้คือเมนูที่เป็นเมนูแนะนำ
มาคุยกันใช่ใช่ ใช่ค่ะ
คนมาส่วนใหญ่จะสั่งอย่างงี้
ส่วนใหญ่ที่เราเอามาเน้นให้เนี่ยคือว่าทุกคนมาจะต้องสั่งค่ะ
อย่างเอาเริ่มจากอันนี้เลยดีกว่า
ค่ะอันนี้เป็นเนื้อค่ะเนื้อเป็นนี่พวกรวมหมดทั้งหมดนะคะมีเนื้อ5อย่าง
ข้างหน้า อือ อาค่ะ ค่ะ
ค่ะเป็นเนื้อลายเนื้อริบอายเนื้อสันนอกแล้วก็สามชั้นเนื้อแล้วก็เนื้อไม่ติดมันถ้าคนไม่ชอบมันก็จะมีอันนี้เป็นชุดืเนื้อเราสั่งเป็นแยกเป็นจานๆก็ได้ค่ะแต่นี่รวมไว้ให้ค่ะอันนี้ก็เป็นหมูค่ะ
อ ม ก็ได้ อ๋อ อันนี้เป็นทางเลือกสำหรับคนที่ไม่กินเนื้อ
ใช่ค่ะถ้าเป็นหมูก็จะมีพวกสามชั้นสันคอสันนอกค่ะมีตับหัวใจด้วยค่ะแต่ว่าไม่ได้เอาลงมาให้ค่ะ
อา อืม น่ากินมาก เอามา นี่คือเป็นเหมือนกับชุดรวมคือใครที่ชอบกินหลายๆอย่างก็รวมๆกันแบ่งกัน
ค่ะ ใช่ ค่ะได้ค่ะ
อาน่ากินมากและอันนี้ก็คือมากับเซต
ค่ะมากับเซตค่ะ
หมูและเนื้ออันนี้ก็จะมีพวก
ใช่ค่ะ
คอนบุกอะไรอย่างงี้อุด้งอะไรอย่างงี้
ใช่ค่ะค่ะเป็นพวกเห็ด3อย่างด้วยค่ะ
อืม
เป็นเห็ดเข็มทองเห็ดออรินจิแล้วก็เห็ดหอมค่ะ
น่ากินมากและส่วนตรงนี้
อันนี้เป็นพวกทะเลค่ะก็คือค่ะรวมอันเซตนี้ก็จะอยู่กับเซตนี้นะคะเพราะว่าซาซิมิจะคู่กับทะเลค่ะ
อย่างค่ะ อาค่ะ อืมค่ะ
ก็คือว่าถ้าเพิ่ม109บาทก็สามารถจะสั่งเซตนี้ได้ด้วยแต่ปกติแล้วราคา299ก็คือพวกนี้สั่งได้หมด
อืม อืมสั่งได้หมดเลย
ซูชิก็มีทั้งหมดเกือบ30หน้าค่ะให้เลือกแต่นี่เอามาแค่
อืม เป็นออเดิร์ฟเล็กๆมาโชว์ให้คุณผู้ชมดูกัน
นิดหน่อยใช่ ใช่ ใช่ค่ะ
อย่างอันนี้นี่จะสังเกตได้ว่าเนื้อปลานี่แบบอื้อฮือ
สดค่ะรับรองค่ะของที่นี่
สดจริงๆและชิ้นใหญ่นะคะ
รับรองความสดค่ะค่ะ
อืมสุดยอดน่ากินมากหอยนี่ก็แบบตัวใหญ่ๆกันเลยทีเดียว
ตัวใหญ่มากเป็นหอยค่ะใช่ค่ะหอยนิวซีแลนด์ค่ะ
น่ากินมากแล้วอย่างงี้ก็คือที่เห็นข้างหน้านี่คือเป็นเหมือนออเดิร์ฟใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะสมมุติว่า
อันนี้มีอะไรบ้างเอ่ย
ก็จะมีอันนี้พิซซ่าญี่ปุ่นนะคะ
อันนี้ที่บอกว่าเด็ดมากใครมาต้องสั่งอันนี้
ใช่ค่ะลูกค้าสั่งค่ะอันนี้โคโรเกะก็เป็นพวกมันคล้ายมันฝรั่งค่ะ
อืมค่ะ
อันนี้เป็นไก่คาราเกะค่ะ
อา อันนี้ก็คือกินเป็นออเดิร์ฟเล็กๆคู่กับชาบูแล้วก็ปิ้งย่างอย่างงี้
ได้ค่ะ ใช่ค่ะเพราะที่อื่นอาจจะไม่ค่อยเหมือนอย่างนี้ค่ะที่นี่จะเลือกให้ลูกค้าได้คุ้มมาที่นี่แล้วคิดว่าทานแล้วคุ้มกลับไปค่ะ
อืม อา อืมแล้วจุดเด่นของที่นี่นี่คืออะไรคะ
จุดเด่นใช่ไหม
ของชิมิเนี่ย
ของชิมิใช่ไหมคะก็คือที่บอกไว้คือ1ไม่ได้จับเวลา
ค่ะ
ค่ะ2ก็คือแบบลูกค้า สามารถสั่งได้มากกว่า
อืม
และคิดว่าน่ามากกว่าที่อื่นนะคะค่ะ
อืมอืมแล้วเรื่องของเครื่องดื่มอันนี้มีเป็นแบบ signature อะไรด้วยไหม
ค่ะเป็นใช่ค่ะเครื่องดื่มก็จะมีเป็น
ค่ะ
refill นะคะมี 6 อย่างให้เลือกค่ะ
อืม อืมค่ะ
มีทั้งเป็นน้ำอัดลมก็มีค่ะแล้วก็เป็นพวกน้ำพวกผลไม้
อืม อืมค่ะ
6 อย่างคือเปลี่ยนได้เติมได้
อา
35 บาทต่อหัว
อ๋อดีจังเลยคุ้มมากๆเลยนะคะแล้วอย่างงี้ถ้าสมมุติว่าคุณผู้ชมอยากมาต้องโทรจองอะไรก่อนไหมคะ
ค่ะ ลูกค้า ค่ะถ้าเป็นพวกศุกร์เสาร์อาทิตย์อยากให้จองค่ะหรือว่าเป็นกลุ่มใหญ่ๆอยากให้จองเพราะว่าโต๊ะเราก็คือใหญ่ๆก็มีไม่เยอะมากใช่ไหมคะก็คือว่าถ้าสมมุติว่ามาก็โทรจองได้ค่ะเบอร์โทรศัพท์นะคะ
อืมอืม อืม ค่ะ ค่ะ
0 02ค่ะ357 1390ค่ะถึง1นะคะแล้วก็มีอีกเบอร์หนึ่งค่ะ02 618 4658ค่ะ
อืมอันนี้คือโทรมาจองให้อุ่นใจนิดหนึ่งว่ามาปุ๊บจะมีโต๊ะแน่นอน
ใช่ค่ะ ใช่เพราะว่าเราไม่ได้จับเวลาใช่ไหมคะเขาก็ต้องอาจจะต้องมารอนิดหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยบาง่ทีก็คือส่วนใหญ่ก็มีลูกค้าทั้ง
อืม ใช อา
คือไม่ใช่ว่านั่งตลอดยาวก็มีค่ะสลับไปค่ะก็จะพอมีลูกค้า
ค่ะ อืม แล้วเรื่องของสถานที่จากมุมที่เรานั่งอยู่ตรงเนี้ยนี่คือเป็น outdoor
ใช่ค่ะ
แต่คือจะมี indoor ด้วยใช่ไหมคะพี่ผง
มีค่ะมี3 ส่วนค่ะที่นี่เป็นในชาบูก็เป็นห้องแอร์นะคะถ้าเป็นย่างคือย่างนี่ก็คือมันจะมีควันแล้วก็คืออยู่ด้านใน
อืม อืมค่ะ อืม อื
มีหลังคากับเป็น
นิดนึง
Open Air เลยค่ะมี3ส่วนในนี้ก็จะเป็นสวนค่ะ
ค่ะอย่างนี้สุดท้ายแล้วค่ะเดี๋ยวให้พี่หมูฝากอะไรกับคุณผู้ชมหน่อยดีกว่าค่ะ
ค่ะอยากให้ทุกท่านที่ชมรายการนะคะ มาทดลองชิมดูค่ะแล้วก็อยากให้มาเป็นลูกค้าประจำที่นี่นะคะเพราะว่าเราคิดว่าอาหารของเราสดอร่อยแล้วก็คุ้มค่าค่ะลูกค้าทานที่นี่คิดว่าคุ้มแน่นอนค่ะ
นี่ต้องมาพิสูจน์กันนะคะแล้วถ้าอยากจะมาพิสูจน์ต้องมายังไงเอ่ย
ก็ มาที่ของเราอยู่ปฏิพัฒน์19 ค่ะนะคะถนนปฏิพัฒน์ค่ะสะพานควายค่ะ
ค่ะ ไม่เข้ามาไม่ยากเลยเข้ามาในซอยแป๊บเดียวถึงเลย
ค่ะร้านชิมิชิมินะคะ
ชิมิชิมิจำง่ายๆนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณพี่ปุ๋มมากเลยนะคะขอบคุณมากค่ะ
ค่ะค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
โอเคเดี๋ยวเรามาชิมกันดีกว่า
真夜中に人を泳ぎするわ。誰もいないプール。熱帯夜水が冷たくて気持ちいいわ。もうすぐ私の夏が来る。こんな暑い夜待ってられない。
เป็นยังไงบ้างคะกับชาบูร้านชิมิค่ะน่ากินใช่ไหมล่ะตอนนี้นะคะโบก็อิ่มมากแล้วค่ะแต่ว่า เหมือนขาดอะไรบางอย่างค่ะงั้นเดี๋ยวช่วงหน้านะคะโบจะพาคุณผู้ชมไปกินเค้กร้านเบเกอรี่อร่อยๆกันค่ะอย่าลืมติดตามชมกันค่ะ